สวัสดีค่ะ อาจิค่ะ จากช่อง AJI New Car Family ค่ะ ตอนนี้ค่ะเราอยู่ที่เต็นท์รถมือสองค่ะ เพื่อจะมาแนะนำและพาไปดูตัวรถในสต็อกค่ะ ตอนนี้มีอยู่ประมาณ 20 คันค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูตั้งแต่คันแรกไปเลยค่ะ จะพาเจาะลึกลงไปเรื่อยๆค่ะว่ามี ราคาเท่าไหร่ เป็นตัวไหนปีอะไรค่ะ และสีอะไร เผื่อจะตอบโจทย์กับท่านผู้ชมหรือลูกค้าที่รับชมผ่านทางช่องของเราอยู่ค่ะ เผื่อจะได้รถกลับไปใช้แบบในสภาพที่ดีๆ รถดีๆ น่าใช้ ราคาดีๆ เหมาะสมกับท่านผู้ชมเองค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มตั้งแต่ด้านนี้ค่ะสองด้านนี้ที่เราเห็นจะให้ดูด้านนี้ก่อนก็ได้ จะเป็นตัว Hyundai H1 ค่ะ ตัวนี้จะเป็นปี 2013 ค่ะ ราคา 777,000 บาทค่ะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นตัว Mitsubishi Space Wagon ค่ะ จะดูฝั่งไหนก่อนเอ่ย ทางด้านนี้แล้วกัน ตัวนี้ค่ะ สีดำคันนี้จะเป็น Nissan Juke ค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาระบุบอกระบุรุ่นระบุบอกสีบอกราคาค่ะ ฝั่งนี้จะเป็น Mercedes-Benz C200 ค่ะ หรือ C200 ฝั่งด้านนี้ มาต่อด้านนี้เลย ตัวนี้ก็จะเป็น Mercedes-Benz E250 ค่ะ ฝั่งขวามือของหนูค่ะ ตัวนี้จะเป็น Toyota Wish ค่ะ แนะนำคันนี้เลยค่ะ ฝั่งซ้ายมือของหนูค่ะ ตัวนี้จะเป็น Mercedes-Benz CLA 200 ค่ะ หรือ CLA 200 ค่ะ ฝั่งขวามือค่ะ จะเป็น Ford Everest ค่ะ ทางฝั่งนี้ค่ะ คันสีดำตรงนี้จะเป็น Honda City ค่ะ ฝั่งขวามือจะเป็น Chevrolet ค่ะ มาทางฝั่งด้านนี้ตัวนี้จะเป็น Toyota Innova ค่ะ ฝั่งซ้ายตัวนี้จะเป็น Mazda 2 คันสีขาวสวยแบบนี้เลย และนี่ค่ะ Toyota Vios Honda Civic และ 2 คันสุดท้ายนี้ค่ะ จะเป็น Toyota Yaris และฝั่งด้านนี้ค่ะ จะเป็น Honda Jazz ค่ะ เดี๋ยวเราไปเจาะลึกคันแรกกันเลยค่ะ ตัว Hyundai H1 ค่ะ ที่เราได้แจ้งราคาไปตั้งแต่ต้นคลิป 777,000 บาทค่ะ เรามาดูกันว่าผ่อนยังไงเป็นรถปี 2013 ค่ะ ตัวนี้ตัวรถค่ะจะเป็นสีน้ำตาลค่ะ เป็น Hyundai H1 คันนี้สามารถนั่งได้ถึง 11 ที่นั่งเลยค่ะ ราคา 777,000 บาทค่ะ ตอนนี้ผ่อน 14,000 กว่าบาท 72 งวดค่ะ สามารถเข้ามารับชมรถตัวจริงได้ที่เต็นท์ของเราได้เลยค่ะ โทรมาสอบถามรายละเอียดกับหนูได้เลย 098-555-1558 ค่ะ เดี๋ยวเราจะแจ้งรายละเอียดให้ท่านผู้ชมทราบ แล้วก็บอกตำแหน่งที่ตั้งของเต็นท์ให้ทราบค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในตัวรถกันค่ะ และตอนนี้ค่ะเราอยู่ในตัว Hyundai H1 ค่ะ เรามาดูภายในดูเลขไมล์เรือนไมล์กันค่ะ เราจะให้ดู เรือนไมล์ ตัวนี้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราสตาร์ทรถให้ดูเลย นี่ค่ะเลขไมล์ค่ะของตัว Hyundai H1 ตัวนี้จะเป็นปี 2013 ค่ะ เข้ามาขอรายละเอียดได้เลยนี่ค่ะเลขไมล์ของเขาค่ะ ตรงนี้เลย เลขไมล์จริงค่ะ ปี 2013 นะคะ ตัวนี้เลขไมล์ นี่หน้าตาพวงมาลัย ภายในค่ะ ยังดูสวย แอร์เย็นฉ่ำมากเลยค่ะ และเขามีตัวจอกลาง ดู ได้เต็มเต็มตาเลย มีออปชันให้แล้วครบครันแล้วก็ภายในสีเบาะยังสวยค่ะ สีเบาะยังสวยภายในกริบเลย หน้าจอตรงข้างหน้า แอร์เย็นฉ่ำมากเลยค่ะ เครื่องยนต์สตาร์ทติดง่ายมากเลยค่ะ เหมือนอย่างที่เราสตาร์ทปุ๊บได้ยินเสียงเลย ยังดูแน่นๆ เครื่องไม่สั่น เดี๋ยวเราไปดู แถวที่2กันค่ะ เรามารับชมภายใน Hyundai H1 ปี 2013 กันค่ะ แล้วเราจะให้ดูแถวสุดท้ายก่อนคือแถวที่ 4 ค่ะ นี่ค่ะ ก้าวเข้ามาเลย เข้ามาข้างในค่ะ กว้างขวาง เบาะนั่งได้นุ่มสบายมากเลยค่ะ เบาะสวยมาก กริบเลย ยังนั่งได้นะ ใช้งานได้ง่าย แล้วก็ใช้งานได้ปกติเลยค่ะ ตรงนี้กว้างๆเลย สำหรับใครที่มีครอบครัวใหญ่ๆ ตอบโจทย์มากเลยค่ะคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูแถวที่3กันต่อค่ะ แถวที่3ตรงนี้ค่ะ เรายัง สามารถพับตรงนี้เพิ่มตรงนี้ได้ เพื่อเพิ่มของผู้โดยสารขึ้นไปอีก หรือจะเป็นที่วางของได้ค่ะ ตรงนี้ นี่ค่ะ สามารถวางแก้วน้ำได้อีก แล้วทางฝั่งด้านหลังค่ะ หรือตรงนี้เราเลื่อนเบาะเข้าไปเราก็สามารถวางแก้วน้ำได้อีก2ช่องค่ะ ทั้ง2ฝั่งซ้ายและขวาเลย แล้วเรามาดูแถวที่2กันค่ะ แถวที่2ก็นั่งได้ค่ะ กว้างขวางนั่งได้แบบสบายสะดวกสบายเลย ตรงนี้ก็ยังจะมีที่วางของที่เก็บ ซ่อนของตรงนี้เราจะพับขึ้นมาแบบนี้เพื่อจะเดินตรงกลางก็ได้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ ของด้านหน้าแล้วก็แค่ดึงเปิดลงไปก็ยังวางของได้อีกค่ะ จอกลาง ดูได้ถึงจนถึงด้านหลังเลย แล้วก็ลำโพงตรงนี้ค่ะ เปิดได้จนสุดถึงด้านหลังเลย คือได้ยินเสียงแน่นอน ด้านบนก็จะมีตัวปรับพัดลม ยังทำงานได้ปกติค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปกันค่ะ เรามาดูคันต่อมากันเลยค่ะ ตัวนี้ค่ะจะเป็น Mitsubishi Space Wagon ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน ราคา 359,000 บาทค่ะ ตัวนี้เป็นรถปี 2009 ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ชมตัวรถภายนอกด้านนอกกันก่อน ด้านหน้าค่ะ สวย น่าใช้มากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายของรถกันต่อ เรามี ดีไซน์ นี่ค่ะ ไฟท้ายด้านหลังเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยค่ะ ไฟท้ายสวยมาก ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 2.4 ไมเวกค่ะ ตัวนี้ค่ะ สเปควากอนด้านหลัง ตัวฟอนต์ยังอยู่ครบ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราให้ดูห้องสัมภาระด้านหลังค่ะ ห้องสัมภาระด้านหลังค่ะ กว้างขวาง วางของจุของได้เยอะมากค่ะ แล้วก็เพิ่มของ ห้องผู้โดยสารค่ะ โอ้ยยังปรับเอนเบาะได้ถึงขนาดนี้เลย น่าใช้นะสำหรับคนที่มีครอบครัวใหญ่ หรือมีลูกๆหลานๆต้องการนั่งอย่างนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะเพิ่ม ห้องสัมภาระให้กว้างขวาง สะดวกสบายต่อการขนย้ายค่ะ ใช้ได้เหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูภายในกันค่ะ รถราคา 300,000 กว่าบาท ยังผ่อนเพียงเดือนละ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ ตอนนี้ค่ะเราอยู่ภายในตัว Mitsubishi Space Wagon ปี 2009 เครื่องยนต์เบนซินค่ะ ตัวนี้ราคา 359,000 บาทค่ะ ผ่อน 7,000 กว่าบาท 72 งวดค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเรือนไมล์และเลขไมล์กันค่ะ เดี๋ยวเราจะสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูเลย ค่ะคือ เรือนไมล์ค่ะ เลขไมล์ค่ะ 180,000 กว่าค่ะนี่เลขไมล์ของเขา แอร์เย็นฉ่ำมากเลยค่ะ รถน่าใช้มากๆเลย ตัวพวงมาลัยค่ะ ในตัวนี้มี Cruise Control ให้เราด้วยค่ะ หน้าจอ สัมผัส ตัวนี้ก็ยังสัมผัส ใช้งาน หน้าจอตัวปุ่มปรับพัดลม แอร์อัตโนมัติแบบมือหมุนแบบนี้ ปรับอุณหภูมิ อยากได้ 25 องศา 20 องศา 30 องศา เกียร์ หน้าตาเกียร์ ยังใช้ น่าใช้มากๆ มีที่วางแก้วน้ำด้านหน้าให้อีก2ช่อง ด้านบน มีจอกลางด้วยค่ะ จอกลางด้านบน อันนี้ไฟ จอกลาง ตัวปรับพัดลม ภายในสวยมากเลยค่ะ น่านั่งมาก เบาะหนังสีดำ นิ่มๆเลย มีตรงกลางตรงนี้ก็จะมีพรม ให้ เดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรถคันต่อไปกันค่ะ จะเป็นคันไหน นี่ค่ะ คันนี้เลยค่ะ ตัว Toyota Wish ตัวนี้จะเป็นตัวพิเศษค่ะ เป็น Sport Touring 2 ค่ะ ตัวนี้ปี 2008 ค่ะ ราคา 379,000 บาทค่ะ ตัวนี้ผ่อน 8,000 กว่าบาท 60 งวดค่ะ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจสามารถเข้ามารับชมรถตัวจริงได้ที่เต็นท์เลยค่ะ บอกเลยว่าพิเศษจริงๆค่ะ นี่ด้านหน้าค่ะ ของเขา เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังค่ะ ตัวสติกเกอร์ Sport Touring 2 ค่ะ ตัวด้ามจับ ตัวนี้พิเศษจริงๆ นี่ค่ะ ด้านหลัง ห้องสัมภาระด้านหลังค่ะ ว้าว กว้างขวางนะ และยังสามารถเพิ่ม ห้องสัมภาระ แบบเป็น ราบๆเรียบๆแบบนี้ได้เลย แบบนี้เลย ดึงก็ง่ายใช้งานง่ายค่ะ สะดวกสบายเลย เดี๋ยวเราไปดูภายในกันค่ะ ตอนนี้ค่ะเราอยู่ในตัว Toyota Wish ปี 2008 ค่ะ ตัวนี้ราคา 379,000 บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเลขไมล์กันค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูเรือนไมล์และเลขไมล์ค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัว Sport Touring ค่ะ ตัวเลขไมล์ค่ะ ตัวนี้อยู่ที่ 200,000 กว่า นี่เลขไมล์ ตัวพวงมาลัยค่ะ หน้าตาแบบนี้ ตัวหน้าจอสัมผัสค่ะ หน้าจอทัชสกรีน กดใช้งาน ตัวระบบแอร์อัตโนมัติ ตัวนี้ กดเพิ่มตรงนี้ ตัวนี้ปิดไว้อยู่ นี่ค่ะ หน้าตาเกียร์ตรงจะอยู่ตรงกลางตรงนี้ ภายในน่าใช้มากเลยค่ะ Toyota Wish นี่ก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวหายากเหมือนกัน ข้างในภายในน่าใช้มากเลยค่ะ ภายในดูดีมาก มีจอกลางให้ค่ะ จอกลาง จอกลางด้านบน ภายในกว้างขวาง น่าใช้แล้วก็เหมาะทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยค่ะ น่าใช้มากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเจาะลึกคันต่อไปกันเลยค่ะ ก็คือคันนี้ค่ะ Mercedes-Benz CLA 200 ค่ะ หรือ 200 คันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกคันนี้กัน ตัวนี้ค่ะ ราคา 1,190,000 บาทค่ะ ตัวนี้เราไม่ได้ให้ทะเบียนไปนะคะ แต่สามารถเข้ามาดูรถตัวจริงได้ที่เต็นท์เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็น CLA 200 ค่ะ รถปี 2016 มือเดียวป้ายแดงค่ะ เลขไมล์น้อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเลขไมล์ข้างในกัน ตัวนี้จะเช็คศูนย์ตลอดค่ะ รับประกันความมั่นใจได้เลย ราคา 1,190,000 บาท ตัวนี้ผ่อน 22,000 กว่าบาท 72 งวดค่ะ